จานนี้กี่ขีดได้คะพี่ ไม่ต้องชั่งก็ได้ถามไหมคะ6 ขีด มาแล้วมาแล้ว หลายคือมาใส่จานให้มันหลาก พอแล้วพอแล้ว อยู่ แต่ก็ต้องไปตัดให้มันแบบเฟื่อฟ้า ว่าได้แล้วก็ต้องแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับใหม่ช่องใหม่ๆ Channel วันนี้เราพามากินกุ้งแม่น้ำย่างกันนะคะทุกคนตัวใหญ่ๆเลยอันนี้ถาดละ100 บาทเองนะแล้วกุ้งเผา <laughs> กุ้งแม่น้ำเผาแล้วก็อันนี้จะเป็น กุ้งแช่น้ำปลานะจ๊ะแล้วก็จะมีเห็ดย่างนะคะกินกับผักคอสแล้วก็ผักชีผักชีผักชี โอเคค่ะมาเริ่มกินกันเลยดีกว่า นี่มีข้าวสวยด้วยนะคะ น้ำจิ้มรสละ มาชิมกุ้งสดกันดูก่อนดีกว่า นี่ค่ะ กุ้งใสกิ้งเลยอะ ถาดนี้แค่200 บาทเองค่ะ มา ซดน้ำจิ้มตาม เนี่ยค่ะอันนี้กุ้งตัวใหญ่นะคะ หนวดอันนี้ก็คือแบบทิ้งหมดแล้วนะมันไหม้ ว่าเป็นยังหนวดไม่ได้กินหรอก โอ้ แน่นมาก เอาหัวไว้ก่อนนะมากินตัวกันก่อน นี่ ราดน้ำจิ้มน้ำจิ้มกันเลยสิเฮียเนาะ ตักสด นี่ ตามด้วยเห็ดย่างนะคะ อันนี้ตัวจิ๋ว นี่ จิ้มน้ำจิ้ม แซ่บ กุ้งคือตัวจิ๋วแท้ มากินเป็นเมี่ยงกันเลยดีกว่า คำใหญ่ๆ แกะกุ้งก่อน เอาเห็ดใส่น้ำ เห็ดกับคำใหญ่โพด นี่ เดี๋ยวแกะกุ้งก่อนนะคะแป๊บนึง โคตรชอบ นี่ มาแล้วครับ ตักน้ำจิ้มใส่ ราดไปเลย มา อร่อยจัง นี่หัวกุ้ง มันเต็มท้อง เอ้ย มันเต็มหัวเลยนะ กินเมี่ยงอีก ใส่ผักชี ใส่เห็ด
โอ้โหไม่ใช่
แล้วก็กุ้งนะจ๊ะ
ดู คำเท่าหน้ามึง
<laughs> คำบอกใหญ่เนาะ มันต้องกินคำใหญ่ๆ มันจังแซ่บ นี่ ใส่กุ้งไป นี่ครับ ตักน้ำจิ้มใส่เลยครับ บ่เห็น นี่ มา ไข่เต็มท้องเลยเนาะ มันเดีย อย่างหอมๆ มา ถ้าผ่านกดแล้วเดี๋ยวจะได้ซื้อกล้องดอก 100,000 ให้ได้ 100,000 ซับสไครบ์กัน
ฝันไป มันต้องเฮ็ดดีๆไง มันถึงจะได้ถึงขนาดนั้น
เฮ็ดต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันก็ได้อะ มันไม่ได้ยากปานนั้น อันนี้เบิ่งในเฮ็ดเฮ็ดหยุดๆ
มันต้องมีจุดเป็นของตัวเองว่าเฮ็ดแบบไหนไง อ้าวกินไปกินมามะเขือเทศโผล่
เราจะกินกับข้าวสวย นี่ กุ้ง นี่ราดน้ำจิ้มลงไป นี่ค่ะ คำใหญ่ๆเลย กินเลย ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ละ คุยบักพริก นี่ แบบนี้เลยจ้า มา เดี๋ยวกัน เน้นหัวกุ้งได้ป่ะเนี่ย คุยบอกพริกหลายๆ มากุ้งตัวสุดท้าย คุ้มอ่ะถาดนี่200ถาดบางใหญ่เนาะ หนูยังเหลือกุ้งสดอีก นี่ ตักน้ำจิ้มราดเลย มา กูว่าแล้ว
กระเด็นตา
น้ำจากผักอ่ะ เนี่ย มีหอยบกเขือเทศเนาะ อันนี้ใหม่ <laughs> ขม ยิ่งมันยิ่งอร่อย เอาละค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กินอิ่มแล้วเนาะ ทั้งหมดถาดเนี่ยคือ200โคตรถูกอะ่ะ ไปซื้อมาจากตลาดตลาดยังบุ๊ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า